อันนี้อันนี้สายพันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้จะเป็นฟักทองเงือกสองใจค่ะ
เงือกสองใจ
ใช่ค่ะ ตัวฟักทองตัวนี้จะเป็นพันธุ์ไทยแท้ค่ะ
โอ
นี่
้
อันนี้หนูได้มาจากกลุ่มกลุ่มฟักทองสยามค่ะ คือตอนที่ได้มาคือซื้อลูกมากิน
อืม ครับ
อยากรู้คือเห็นลูกมันสวย คือทรงมันยาวๆเนาะมันสวยแล้วก็เลยอยากอยากลองกินก็เลยซื้อมากิน
เออ
แล้วก็เก็บเม็ดไว้
อืม
และทีนี้พ่อก็เลยเอาไปปลูก
ครับ
แล้วมันอร่อยมาก คือเนื้อมันเหนียวหนึบแล้วก็หวานนิดๆเหมือนมันเลย
ครับเดี๋ยวผ่าให้ดูเนาะลูกลูกหนึ่ง
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูจะผ่าให้ดูมา เดี๋ยวขอผ่าลูกเล็ก ลูกใหญ่เก็บไว้
ครับอ่ะ <laughs>
<laughs> หนูจะผ่าให้ดูว่าเนื้อมันเนี่ยค่ะ
อ๋อ
สุดถึงนี่เลย เนี่ย
อืม
เนี่ย
โอ้เนื้อตันๆอย่างนี้เลยเหรอ
ตันแบบนี้เลย ใช่ค่ะ
โอ้
ก้านนี้คือเราได้กินเนื้อหมดเลย
ครับ
ตันหมดเลย
อืม
แล้วก็เขาจะมีเม็ดแค่ตรงนี้
อ๋อมีเม็ดแค่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ตรงกระเพาะตรงนี้แค่เฉยๆที่มีเม็ด
อ๋อผ่าผ่าได้ไหมครับ
แล้วก็ตรงนี้ ได้ได้เดี๋ยวหนูผ่าให้
เงือกสองใจ
ใช่ค่ะ
โอ้ขนาดเงือกยังสองใจนะ <laughs>
<laughs>
โหเนื้อแน่นมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะเนื้อแน่นแล้วก็เนื้อเหนียวค่ะ
เหมือนกับ
ตัวเนี้ย
อืม
หนูต้องผ่าระวังเพราะว่าจะเอาเม็ดมัน <laughs> เนี่ยค่ะ
เพราะว่าเม็ดเขามีมูลค่า
เขาจะมีเม็ดแค่นี้ นี่
อ๋อเม็ดแค่นี้เหรอ
จริงค่ะแค่นี้เลย
ครับ แล้วขายยังไงถ้าขายเป็นเม็ดนี่
อ่า ชุดละร้อยค่ะ
ชุดละร้อยได้กี่เม็ด
สิบเม็ดค่ะ
ได้สิบเม็ด
ค่ะ
โอ้โหเนาะก็คือเม็ดละสิบบาท
ค่ะเพราะว่าเวลาส่งอย่างอย่างเม็ดรีบๆอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้เนาะก็ต้องเอาเม็ดเต่งๆลูกนึงมันจะได้แค่ไม่กี่เม็ดเอง
ขายเป็นชุด อืม <laughs>
<laughs> ค่ะฉะนั้น
โอเคครับ
ตัวนี้คือเนื้อเหนียวมาก
อ๋อใครสนใจเบอร์โทรติดต่อ
<laughs> เดี๋ยวจะไม่พอขายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่พอกัน
<laughs> ฟาร์มคุณลุงกะทิค่ะ
<laughs> ครับผมเข้ามาได้เลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวไม่พอขายมีแค่สามลูก สามลูกไม่รู้กี่เม็ด
มีมี ค่ะ มีแค่สามลูก เดี๋ยวจะเปิดออเดอร์รอบแรกเท่านี้แหละ
อืม ครับ